สองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวฑฺฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะธรรมยาตรานะครับ เดินทางมาตั้งแต่นู้นนะครับวัดบ้านปฏิรูปนะครับนี่ กำลังข้ามแม่น้ำไม่รู้เป็นแม่น้ำสงครามหรือเปล่านะครับ เด้อ โอ้ย นะครับ โอ้แม่น้ำยาวเลยนะครับนี่ ไม่รู้ว่าแม่น้ำอะไรนะครับ เด้อนี่นะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีนะครับเดินธรรมยาตรานะครับ จากวัดบ้านปฏิรูปนะครับมุ่งหน้าไปที่วัดป่าพนอมทุ่งนะครับ นำโดยพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ โอ้แดดร้อนเหลือเกินนะครับ ไม่ธรรมดาเด้อกว่าจะมาถึงนี่นะครับ กับผมอาตมาภาพนี้นั่งรถมาก่อนนะครับมาดักรอนะครับดูสีหน้าแต่ละรูปแต่ละองค์นะครับยังหน้าตาสดใสดูนะครับนี่สาธุอนุโมทนาบุญเด้อนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีความภาคเพียรพยายามนะครับ พระอาจารย์มหาสุนทรศิลสุทโธนะครับจากวัดใหม่สันติสุขโน้นนะครับนี่ เด้อนะครับพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับเจ้าคณะอำเภอศรีสงครามนะครับ เด้อแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อไม่เห็นหน้าเห็นตานะครับเนี่ย นะครับคนมาถ่ายรูปนี่รอตั้งนานจนเหนื่อยเลยนะครับ ส่วนผู้เดินนั่นหน้าตายิ้มแย้มนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ยสาธุอนุโมทนาบุญนะครับเก่งเหลือเกินนะครับแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับทิดแววยิ่งเก่งนะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับเนี่ย เด้อ โอ้ย <laughs> อาจารย์พระครู <laughs> โอ้ยมาแต่ตอนไหนครับอาจารย์พระครูครับ ที่เรียกบ่ครับ พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาที่คุณตัวจริงเสียงจริงเด้อนะครับนี่กับผมมาตมาภาพนะครับ <laughs> มาดักรอตั้งนานแล้วนะครับ รอถ่ายรูปจนเหนื่อยเลยนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์นั้นเดินมานะครับ เด้อ นะครับไม่มีช่างภาพนิ่งนะครับมีแต่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ เอามาเบิ้ลแล้วบ่ครับนี่ครับ โอ้ พระอาจารย์พระครู่นี่เริ่มมาจากจากบ้านไหนครับนี่เริ่มจะพ้นกรนี่บ่ครับ บ้านพ้นงามเนาะครับเนาะ บ้านพ้นงามนะครับพระอาจารย์พระครูนะครับ แดดร้อนเลยนะครับช่วงบ่ายๆนะครับนี่ เด้อไปชั้นน้ำก่อนครับ เด้อนะครับเดินมาตั้งแต่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ กว่าจะมาถึงที่นี่นะครับนี่ <laughs> นู้นนะครับยังมี ต่อท้ายมาอีกนะครับนู่น นะครับแม่ขาวแม่ชีนะครับ เด้อ นะครับผู้มีกำลังมากก็จะเดินนำหน้านะครับ ส่วนผู้อ่อนล้าก็จะเดินตามหลังมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> แม่น้ำสงครามเป็นบ่ครับนี่ แม่น้ำสงครามนะครับอู้วิวสวยเหลือเกินนะครับ โอ้ย ครูบาอาจารย์ท่านถ่ายรูปแม่น้ำสงครามอยู่นะครับก็เลยมาช้านะครับเนี่ย นะครับ แม่ชีสายพินศรีสมบัตินะครับเนี่ย โอ้ยไม่รู้น้องชายจะดูหรือเปล่านะครับด็อกเตอร์นะครับเกียงศักดิ์ศรีสมบัตินะครับ <laughs> พี่สาวแข็งแรงเหลือเกินนะครับเดินมาแต่วัดบ้านปฏิรูปนู่นนะครับเนี่ย แม่น้ำสวยเลยนะครับนี่ มองดูน้ำแล้วเราจะลงอาบสักหน่อยนะครับนี่ <laughs> เด้อกับผมมาตมาพามาดักรอ ถ่ายภาพอยู่ตรงนี้นะครับ ดักรอจนหลับเลยนะครับนั่งอยู่ที่หน้ารถนะครับอากาศมันเย็นนะครับ พอตื่นขึ้นมาได้มีพลังก็เลยออกมาถ่ายภาพนะครับพอดีพอดีกับครูบาอาจารย์นะครับกำลังช่วง ข้ามสะพานพอดีนะครับ ไม่รู้เหลือระยะทางเท่าไหร่นะครับกว่าจะถึงวัดป่าพนมทุ่งนะครับ เด้อประชาสัมพันธ์ไปถึงพระอาจารย์ไพรัชชินวโรนะครับเจ้าคณะตำบลพนมทุ่งนะครับ เจ้าวาดวัดป่าพนมทุ่งนะครับคณะสงฆ์กำลังเดินทางไปถึงแล้วเด้อนะครับ สองทุ่มไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่นะครับแม่ขาวแม่ชีผู้ให้กำลังใจคณะสงฆ์นะครับนั่งอยู่บนรถนี่นะครับนี่ เด้อทีมงานนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าคณะธรรมยาตรานะครับ เดินบุกป่าฝ่าลมฝ่าแดดมานะครับนี่ พอดีเข้ามาพักในวัดนะครับ เด้อวันนี้ได้โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับขับรถให้นะครับนี่ เด้อซื้อไว้ไหนก็โชเฟอร์เหรอ
โบครับ
เหรอ
โบครับ
โยมโบ้บ่เนี่ยซื้อจริงว่าจะได้ล่ะเนี่ย
ชื่อกิโบ
กิโบ นะครับเป็นคนขับรถให้นะครับทีมงานแม่ขาวแม่ชีผู้ชราภาพนะครับตลอดถึงคณะสงฆ์นะครับ เด้อนี่นะครับนี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดอะไรนะครับ แต่ด้วยความเหนื่อยล้านะครับเดินทางมาไกลนะครับ มาขอแวะเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับพักผ่อนอยู่ที่นี่นะครับก่อนจะเดินทางไปที่วัดป่าพนมทุ่งนะครับ เหลืออยู่อีกสิบกิโลสุดท้ายนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าคณะธรรมยาตรานะครับ เดินทางมาไม่รู้เป็นวัดอะไรนะครับเนี่ย วัดนี่ยังหรือนี่เหรอ
วัดวัดวัดสีกายหนองสลายบ่
วัดบ้านหนองสลายเนาะนะครับ
สีกาย
นะครับดูสีหน้าแววตาของผู้เดินมานะครับหน้าตาผ่องใสเลยนะครับแต่ละคนนะครับนี่ เด้อนะครับ แต่ผู้ขึ้นนั่งบนรถนี่ไม่ค่อยผ่องใสเท่าไหร่นักนะครับมันมืดนะครับ เด้อนะครับบารมีของใครของมันนะครับ พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาที่คุณนะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับออกเดินธรรมยาตรานะครับพร้อมกับพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับจากคณะอำเภอศรีสงครามบ้านท่าบ่อนะครับนี่ เด้อ โอ้ ขออนุญาตนะครับว่าจะเดินไปดูแม่น้ำนะครับ ครูบาอาจารย์ก็เลย นะครับไปชมความเย็นของแม่น้ำนู่นนะครับ สงสัยจะเป็นแม่น้ำสงครามนะครับ โอ้ เดินนะครับเดินมานี่คุณสงสัยประมาณยี่สิบกิโลแล้วนะครับ เหลืออีกสิบกิโลสุดท้ายนะครับก่อนจะถึงวัดป่าพนมทุ่งนะครับ มาพักผ่อนเอาแรงก่อนนะครับเนี่ย นะครับ ช่างภาพนี้ไปนอนรออยู่ที่รถหลับแล้วหลับอีกนะครับ <laughs> นอนรออยู่จนเหนื่อยเลยนะครับครูบาอาจารย์ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่เนาะนะครับ โอ้ ป้าดคือวิวดีให้ถึงเหรอ ลองอาบน้ำจังหน่อยเป็นหยังครับจังเมื่อครับเนี่ย
ทางลงก็มีเลยนะ
ทางลง <laughs> เด้อนะครับหลังจากเดือดแดดร้อนนะครับเดินฝ่าแดดฝ่าลมมานะครับ มาพักอาศัยความร่มเย็นจากแม่น้ำนี่นะครับแม่น้ำสงครามนะครับ เดินมาใกล้ๆก็เย็นแล้วนะครับนี่
อยู่ทางเขา
เด้อนะครับแต่ละรูปแต่ละองค์นะครับ สีหน้าผ่องใสเลยนะครับเนี่ย กี่กิโลแล้วครับพระอาจารย์ที่เดินมานี่ครับนี่
อีกแล้ว
ถึงยี่สิบหรือยังครับนี่เดินมานี่
เช้านี่บ้านว่าเอาเอา
เกือบแล้วเนาะ นะครับ
เลยเจ็ดแปดกิโล
เก่งจริงๆนะครับยี่สิบกว่ากิโลนี่เฉยเลยนะครับครูบาอาจารย์นะครับ แต่ผู้มาถ่ายรูปนี่หลับแล้วหลับอีกนะครับรอนะครับ
เมื่อยเมื่อยกับคนยาง
นั่งนั่งอยู่บนรถนี่หลับแล้วหลับอีกนะครับรออยู่นะครับเหนื่อยนะครับ โอ้ย เด้อนะครับ วิวดีเหลือเกินนะครับนี่
ผ่านพระดงนี่บอกครับ
เหลือเหลือจักกิโลครับบัดนี้ครับ
เหลืออีกบน
ประมาณสักยี่สิบกว่านี่แหละที่ครับ
ประมาณเจ็ดกว่ากิโล
เจ็ดกว่ากิโลนะครับเนี่ย เดินนะครับคณะธรรมยาตรานะครับเดินทางมาเหนื่อยนะครับก็เลยมาพักที่ศาลาริมน้ำนะครับรับพลังจากแม่น้ำก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับหลวงพ่อพลนี่นะครับ หัวหน้าทีมนะครับนำพาเดินนะครับ <laughs> ส่วนแม่ค้าแม่ชีอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้เป็นวัดอะไรนะครับบ้านน้องสาหร่ายหรืออะไรนี่แหละนะครับ เด้อ โอ้เก่งจริงๆนะครับ ผู้มาถ่ายรูปนี่ดักข้างหน้าดักข้างหลังนะครับมานั่งรอนะครับ รอจนหลับเลยนะครับ สิบกิโลนี่พอทนไหวนะครับ ถ้ายี่สิบกว่ากิโลนี่เริ่มจะไม่ไหวนะครับ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศของวัดนะครับไม่รู้ มีครูบาอาจารย์อยู่กี่รูปนะครับ เดินธรรมยาตรานะครับไม่ได้เดินธุดงค์เด้อนะครับ มี แม่ขาวแม่ชีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่ไม่สะดวกนะครับโอ้ย นี่นะครับนั่งรถมาด้วยกันนะครับ ส่วนผู้หนุ่มก็เดินนะครับนี่ ป้าครูบอกว่าเหลือประมาณสิบกิโลนี่แหละวัน <laughs> เหลือประมาณสิบกิโลนะครับทิดแววนะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับแต่วันนี้มาเดินธรรมยาตรานะครับนี่แม่บ้านอุ่นใจได้นะครับนี่ <laughs> ยังรออยู่เหมือนเดิมนะครับ โอ้ ว่ามันสิขึ้นพอแต่เนี้ยเปรี้ยวๆบ่เนาะบัดนี้เนาะ มีใบส้มลมก็ดีเด้อใบส้มลมเด้อ
ใบส้มลมคืออะไรคะ
<laughs> มีอะไรตะลิตะตะลินปิงบ่
ตะลิงปิง
มากอะไรค่ะ
สามปอมเตี้ยนู่นนะครับพระอาจารย์พระครูนะครับวันนี้ก็เดินมากับคณะสงฆ์นะครับ เด้อกับผมอาตมานี่ตกใจเลยนะครับนึกว่าพระอาจารย์พระครูอยู่ที่วัดนะครับ เดินทางมากับคณะสงฆ์ด้วยกันนะครับคณะธรรมยาตรานะครับ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพมุมสูงนะครับ มุมสูงอยู่บนรถนะครับนี่คณะธรรมยาตรานะครับมุ่งหน้าไปที่วัดป่าพนอมทุ่งนะครับ เด้อ โอ้ยังเหลืออีกประมาณสิบกว่ากิโลนะครับกว่าจะถึงนะครับนี่หลังจากไปพักเอาแรงนะครับที่วัดหนองสาลายนะครับไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับ <laughs> ขอ มาขำป้อมนะครับกับหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ ฉันให้มีแรงแล้วก็เดินต่อไปที่วัดป่าพนอมทุ่งนะครับนี่ เด้อตอนออกใหม่ๆนี่เป็นแถวเป็นแนวดีนะครับแต่พอเดินนานไป <laughs> นะครับคนมีกำลังก็จะนำหน้านะครับ ส่วนที่คนอ่อนล้านะครับก็จะตามหลังไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เด้อประชาสัมพันธ์ไปถึงเจ้าวาดวัดป่าพนอมทุ่งเด้อนะครับ คณะสงฆ์กำลังจะไปถึงแล้วนะครับ <laughs> เตรียมยาหมองยาดมไว้ให้ด้วยนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเป็นเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าคณะสงฆ์ที่เดินธรรมยาตรานะครับ กำลังมุ่งหน้าไปสู่วัดป่าพนอมทุ่งนะครับ หลังจากเดินมานานพอสมควรนะครับ เด้อ นะครับค่อนข้างจะสั่นนะครับกล้องนะครับ มองเห็นซุ้มประตูทางเข้าวัดป่าพนอมทุ่งอยู่ใกล้ๆนู่นนะครับนี่ เด้อ เกือบยี่สิบกว่ากิโลนะครับที่เดินทางมานะครับ จากวัดบ้านปฏิรูปนะครับคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีผู้มีกำลังนะครับ ส่วนผู้มีกำลังน้อยก็เดินมานะครับนี่ แดดร้อนนะครับ ออกเดินทางมาประมาณเก้าโมงเช้านะครับหลังจาก ฉันภัตตาหารเสร็จนะครับก็ลง ให้อภานกรรมนะครับแก่คณะสงฆ์ผู้ต้องการออกอภานนะครับ จากนั้นก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ สามสี่ กิโลห้ากิโลนะครับก็มาฉัน ภัตตาหารเพลนะครับ อยู่ที่ป่าสวนยางนะครับของโยม บ้านหนองบาเท้านะครับ จากนั้นก็เดินมาเรื่อยๆนี่นะครับนี่ จนถึงจุดหมายข้างหน้านะครับวัดป่าพนอมทุ่งนะครับ จัดงานปฏิบัติธรรมเริ่มวันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับสิบวันสิบคืนด้วยกันนะครับ เด้อ เสร็จจากปฏิบัติธรรมที่นี่ก็จะกลับไปที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ถือว่าเสร็จสิ้นงานปฏิบัติธรรมใน ภาคฤดูหนาวนะครับของสายงานวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่เยอะด้วยกันนะครับ ที่เดินธรรมยาตรานะครับ แต่ว่าเอาไปมาก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ มีพระมหาเถระนะครับ พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับเจ้าคณะอำเภอ ศรีสงครามนะครับ เป็นประมุขประธานนะครับพระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ เจ้าคณะตำบลศรีสงครามนะครับและก็พระอาจารย์ มหาสุนทรศีลสุทโธนะครับ จากวัดใหม่สันติสุขนะครับตำบลโพงมะเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับก็มาเดิน ธรรมยาตราด้วยกันนะครับพร้อมด้วยแม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับ โอ้ยังไกลอยู่นะครับ มองเห็นนู่นนะครับศาลาริมทางนู่นนะครับตรงซุ้มประตู เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
ระโสยถา มณิโชติระโส ยถา ปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุ มาเต ภวันวันตรายโยสุขี ที โยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุ ทธา ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัน ติอายุวันโน สุขัง ภาลังเต อันตร ธาสุขิตาวิโรธา พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโห ทัสหสะ เอ หิยาติปิภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสทธาสุ ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายะคุณุตราจาริโยปะกาลา ปิตาจยาตกาปิยามามาสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทา กัมมาราชเทวตายโมมิตามนุสจมัจตาเวริกาปิจาสเพสตาสุขีอันตุปุญญานิปกตานิเมสุขันจติวิทันเตนตุกิปังปะเปตะโวมาตาหิมินาปุญญากรรมเมนะหิมินาอุทิเสนะจติปังตุระเพเทวตานุปาทานาจิตนันเยสันตานิหินาธัมมายาวะนิพพานะโตมามังนาสันตุสัพพทายเยวายตาชาตุภเวภเวอุจุติสังสติปัญญาสันเรโกวิริยามินามาราระมันตุโนกาสังกาตุจาวิริเยสุเมพุทธานิปมาโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมันเตสุตมา ภาเวนะมาโรกาสังระบันตุมา
คณะสงฆ์นะครับ ร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดป่าพนมทุ่งนะครับเย็นนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงตา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ จะร่วมพิธีเปิดนะครับ
ภะคะวา
วันนี้เพิ่งจะเริ่มนะครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
เป็นวันเปิดงานวันแรกนะครับ ไหว้พระแล้วก็จะไปรับภัตตาหารนะครับ
สวา คา โต ภะคะวะตา
เพื่อจะฉันภัตตาหารเช้านะครับ
ธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ
มีสามเณรด้วยนะครับ มีสองสามเณรนะครับ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ